กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน บ่ว่า FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศกะ สาวจ่อยกะสบายดีเด้อ มื้อนี้กะพาพ่อแม่พี่น้องมาหลิ้นนำน้องมิวกี้อีกแล้ว สาวจ่อยกะห่างหายไปกะนานพอสมควรเนาะ มื้อนี้กะอัปเดตน้องมิวกี้ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันหั้นแหละเนาะ ตอนนี้หลานน้อยเพิ่นก็ออกมาจากเปลแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นเยี่ยวเนาะ ออกมาก็กินนม เพิ่นไห้ขนาด เพราะว่าตอนเพิ่นนอนเพิ่นยังบ่ทันได้กินนมหั้นนะพี่น้อง กินซะอีหล่า กินซะอีหล่า แขนขาเพิ่นตุ้ยไปเบิดเด้พี่น้อง 5 เดือนแฮงเป็นตาแพงบ่เว้า นะอีหล่านะ เอ๊ะ อีนางกินซะอีหล่า เพิ่นเบิ่ง จะเบิ่งบ่อีนาง อีนางเบิ่งบ่ บรรยากาศเย็นพี่น้อง ลมพัดอูกๆ เย็นสบายเนาะอีนางเนาะ อะอีหล่า ตอนนี้เฮากะยั่วหลานน้อย เอานอนเปลแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี้ไห้เนาะ เอานมบ่ถืกปากเดี๋ยวก็ไห้อีกแล้วนี่
นมหลุดก็ไห้แล้ว
นมหลุด อ่ะ มัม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  เพิ่นนอนบ่อิ่มพี่น้อง จักสิเอาเพียงลงพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ มาถ่ายหลานน้อยนี่แหละ เพิ่นอยากนอนเด้เนาะ กินนม เพิ่นอยากจับมือนำนะพี่น้อง แต่สิกินนำเนาะ คันเฮาออกเพิ่นก็อยากไห้หั้นนะ กินซะอีนาง กิน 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 ดันไว้เพิ่น อันนี้ก็ 3 โมงแล้ว สงสัยเพิ่นอยากนอนอีกหั้นนะพี่น้อง มาเล่นนำหลานคือเก่า มื้อวานนี้บ่ได้มาเนาะ คาเวียก เพิ่นก็เริ่มลึงแล้ว มานอนบ้านหลานน้อยก็ได้ นอนไสล่ะ ตาเยิบเยิบ เพิ่นอยากนอนแหละเนาะ บรรยากาศกะเย็นพี่น้อง ครึ้มๆ เนาะ คือฝนสิตกนี่ เพิ่นกะสิไห้เล็กน้อย แต่กะนานๆ ทีจั่งไห้เทื่อหนึ่งนะพี่น้อง กะไคแน่เนาะ เออ ขี้เหงื่อหลาย นี่สิเป็นแม่เพิ่นเนาะ
สบายดีพี่น้อง มีคนอยู่นำหลานแล้วก็ปัดเฮือนก่อน
เมี้ยนเฮือนเนาะ แม่เพิ่นก็ได้
เพราะว่าถ้าบ่มีคนอยู่นำก็บ่ได้ไปไสเลย นั่งอุ้มนั่นแหละ
มันไห้เหรอ
เออ ไห้
คือฝนสิตกหลายมื้อเลยเนาะ
ฝนสิตก ตกอีกบ่จักมื้อแลง
แล้วอีกจักมื้อได้สิห่อข้าว
อันนี้ 6 ค่ำ อันนี้ฮอดจักค่ำ เดือน 14 บ่หรือ 15 แฮม
14 แต่ว่า อีกบ่เฮิงนะ
ตัววันที่ 26 ห่อข้าว
จั่นแม่นแหละ อันนี้ก็วันที่หยัง 17 บ่แม่น มื้อ
18
ที่ 18 เลย
8 ที่ 26 ห่อข้าว อีก 7-8 มื้อ
สิได้ห่อข้าวแล้วเนาะ อีแม่ก็เข้าบ้านแล้วบัดนี้
เข้าแล้ว โอ้ย
โอ้ ล่ะ
โอ้ย ลูกตื่น บ่ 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 บ่
อ่ะ นอน นอน เออ
โอ้ย ขอโทษ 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 คนน้อยตกใจ
เต้านมจะหลุด
ตกใจได้เลย
ตกใจเลย
โอ้ บ่
เอา ไผไห้ ไผไห้ล่ะ ไผไห้
บ่สิอุ้ม
เครียดแล้วพี่น้อง เครียดแล้ว
โอ้ย มา
ตื่นพี่น้อง ขวดน้ำล้ม
คนขี้ฮ้อนไม่ฮ้อน
กำลังสินอนเนาะ กำลังเสือบๆ ดูดนม
แม่ก็เฮ็ดตุกน้ำล้ม บ่รู้เอาออกมันฮ้อนนะ ออกแล้ว
กำลังเสือบๆ
โอ้ย
เต้านมจะหลุดปากพี่น้อง
เครียดได้ เครียดได้ ตื่น
เออ ว่า เออ เออ ว่า ว่า
บ่ลูก บ่
เออ เออ เออ
เออ
เดี๋ยวกินอีก เดี๋ยวกินอีก
เออ ไป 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 ไปสิให้อีนาง โอ้ย
ถ้าเพิ่นกินนมพี่น้อง โอ้ ถ้าเพิ่นกินนมเด้อนี่
ปวดแขนนั่นเพื่อนนมเบิดเลย <laughs> ชวนกิน
เอามันไปผักไว้ กินนมอยู่พี่น้อง
อยากนั่งกินนมอยู่ก็อยากนั่ง
มันง่ายได้นั่งกิน มันสิง่ายกว่า นี่อีนางน้อยกินนมอยู่ นี่พี่น้อง อีก 4-5 เดือนแฮงเป็นตาแพง เป็นตาหม่ำอยู่แล้วนี่ โอ้ย
เทิงจักหน่อย เทิงจักหน่อยนมจักออก
นมอีหล่าสิเบิดละบ่อีหล่า หึ นมอีนางสิเบิดละบ่กล่อง บ่อีนาง
โอ้ย มันยังน้อย บ่กุ้มมื้อแลงจำเบิดนะ
เบิดแล้ว
ใส่เสื้อใหม่ได้มันนะ กินลูกกิน โอ้ย เครียดแท้ๆ นี่ เสียงจามยังไห้ตื่นเนาะ ตื่นแล้วก็ไห้ เว้ากันค่อยๆ ก็บ่ได้นะ บางเทื่อข้อยอยากปิดฝากระติกน้ำร้อน มันดังแก๊กเด้ ข้อยจนบ่ได้ปิด มันตื่น
เฮ็ดหยังก็ตื่นไปเนาะ
พัดลมมันถึกหน้าช่วยหน่อยหนึ่งก็ตื่น
เด็กน้อยเนี่ยนี่เลย
ลมพัด ลมพัดก็ตื่นนะ
มันอยากตกใจดอกเด็กน้อย เขาอุ้มมันยังก็จังตกใจ เห็นบ่ตอนเขาอุ้มเด็กน้อยมันก็จัง แขนมันพึ่งขึ้นเนาะ แซ่บบ่อีหล่ะ มึงดูขามันพี่น้อง กดลึน แม่ก็ท้องฮ้อง มันขี้กระตือก ท้องฮ้องก็ก้อง มันขี้กระตือกว่ะ กินข้าวอิ่มอยู่ก็ท้องฮ้อง
ข้าวอิ่มท้องฮ้องยอกๆ อะ
6 เดือนยังให้กินข้าว แฮงตุ้ยแล้วบัดนี้ กินข้าวยังก่อน
คะแนนมันสิฮอด
ข้าวซิริแลตบ่
ข้าวกล่องก่อนให้มันใหญ่ รายเดือน
ให้มันใหญ่ 7-8 รายเดือน
9 เดือนจะต้มให้มัน
ต้มเอาเนาะ มันบด ใส่มันจังไง กินข้าวซิริแลตบ่อีหล่ะ
หิวนมแฮงเลย
บ่ได้ดักคะแนนเด้อพี่น้อง ขี้ไคเพิ่น มาหานึ่งข้าวให้จูกินแลงไงเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวจ่อยก็บ่มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาหลิ้นนำน้องมิวกี้ สาวจ่อยก็สิขอตัวเพียงเท่านี้เด้อ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สวัสดี